ที่ต้นตอที่ตัวปัญหาของภาวะก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้ภูมิอากาศผันผวนแบบนี้นะครับ ก็คงจะเป็น รูปแบบในการแถลงวันนี้นะครับ กระชับกระชับ executive summary ก่อน แล้วก็คงลงไปที่นโยบาย ซึ่งจะลงรายละเอียดเท่าที่จำเป็น ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่ามี press release ส่งให้กับพี่น้องสื่อมวลชนอยู่แล้วท่วมปีละ 2-3 เดือนนะครับ มันจะมีในประเทศไทยจะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท่วมซ้ำซากกับเป็นพื้นที่แล้งซ้ำซาก ถ้าใครที่ดูอภิปราย 152 ตอนแล้งซ้ำซากก็จะเห็นภาพว่าผมพูดถึงอะไร แต่ท่วมซ้ำซากแบบนี้นี่ที่ปทุมธานีจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าสมัยก่อนท่วมปีละ 2-3 เดือน ปีนี้ท่วมปีละ 5-6 เดือน จะเห็นว่าความผันผวนของภูมิอากาศทำให้ปัญหาเกิดขึ้นถี่ขึ้นบ่อยขึ้นแล้วก็นานขึ้นนะครับ ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรก็จะเห็นภาพว่า จาก 17 ปีที่แล้วนะครับ ตัวเลข 17 ปีที่แล้วปี 2549 น้ำท่วมซ้ำซาก 10 ล้านไร่ ตอนนี้ 27 ล้านไร่ เพิ่มมาเกือบ 1.7% นะครับ 270% จาก 10 ล้านไร่เป็น 27 ล้านไร่ เพิ่มกันมาเกือบ 3 เท่าสำหรับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แล้งซ้ำซากครับ 5 ปีที่ผ่านมาแล้งซ้ำซาก 4 ล้านไร่ ตอนนี้ 14 ล้านไร่นะครับ ภาคใต้ที่เคยอุดมสมบูรณ์จาก 100,000 ไร่มาเป็น 1 ล้านไร่ เพราะฉะนั้นความหนักของการแล้งมากขึ้นนะครับ จาก 10 ปี 3 ครั้งเป็น 10 ปี 6 ครั้ง อันนี้คงเป็นตัวอย่างที่เป็นตัวเลขเชิงสูงที่จะให้ทุกคนได้เห็นภาพนะครับอปท.แล้วก็ชุมชนนะครับ สามารถที่จะพัฒนาพื้นที่สีเขียว ระบบหน่วงน้ำแล้วก็ระบบระบายน้ำในเมือง แล้วก็การจัดผังเมืองนะครับ การทำโค้ดของตึกแต่ละตึกพื้นที่แต่ละพื้นที่ให้สอดคล้องกับความแปรปรวนของอากาศ พูดเป็นภาษาไทยก็คือการระบายคลองระบายน้ำในพื้นที่อย่างกรุงเทพมหานครอย่างชลบุรีเป็นต้น อย่างชัยภูมิเป็นต้นที่ในเมืองไม่สามารถที่จะบริหารจัดการให้เป็นเมืองคลองน้ำได้นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะ จัดการตั้งแต่ก่อนที่มันจะท่วมให้เป็นระบบเมืองคลองน้ำนโยบายเมืองคลองน้ำแบบนี้ ก็จะลดปัญหาภัยพิบัติจากภาวะโลกร้อนได้ในระดับหนึ่งนั่นคือก่อนท่วมก่อนมีภัยพิบัตินะครับ ระหว่างมีภัยพิบัติ ถ้าก่อนท่วมกับหลังท่วมเราบริหารด้วยการกระจายอำนาจ เมื่อมันมีภัยพิบัติเมื่อไหร่ มันคือการกระชับอำนาจกลับเข้ามา การตั้งวอร์รูมนะครับอย่างเป็นรูปธรรม เป็นสิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ขาดมาโดยตลอด ถึงจะมีวอร์รูมแต่ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ คนที่เป็นผู้ว่าที่ต้นน้ำสิ่งแวดล้อมของพรรคก้าวไกลแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูป
แต่ทำไม
ถ่ายรูปหน่อยผม พิมพ์อยู่ ก็มีคนช่วยใส่
ใช้อุตสาหกรรมถ่านหินเป็นต้น ภาษีจะคิดจากการที่มีการปล่อยคาร์บอนที่ประเทศไหนเมื่อเข้ายุโรปก็จะมีภาษีเพิ่มขึ้นเท่านั้น อันนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นประชาชนที่อยู่ตรงนี้หรือประชาชนที่อยู่ภาคอื่น คุณจะเป็นเกษตรกร หรือคุณจะเป็นนักธุรกิจ หรือคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ มันมีผลกระทบ มากมายพอสมควรนะครับนั่นคือสาเหตุที่ทุกพรรคการเมืองรวมถึงพรรคก้าวไกลควรที่จะมีนโยบายที่ต่อสู้ในเรื่องนี้ทั้งเชิงรับและเชิงรุกครับในเชิงรับผมคิดว่าเมื่อเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีเราต้องสามารถรับกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือน้ำแล้งหรือเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติ PM 2.5 ที่เกิดขึ้นทันทีนะครับก่อนเกิดภัยพิบัติระหว่างเกิดภัยพิบัติและหลังเกิดภัยพิบัตินะครับก่อนภัยพิบัตินะครับผมลงพื้นที่น้ำท่วมมาน่าจะประมาณ10กว่าครั้ง เนี่ยปัญหาเกี่ยวกับความท้าทายสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นฉันทามติ เป็นเรื่องที่เป็นฉันทามติอันดับหนึ่งของผู้นำทั่วโลกตอนนี้ครับความท้าทายในอดีตที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความท้าทายทางทหารความท้าทายทางความมั่นคง น้อยลงเยอะนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์มากหน่อยแต่เรื่องความ climate change เรื่องปัญหาเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาน้ำทะเลหนุนสูง เรื่องอุณหภูมิโลกที่เพิ่มขึ้นอันนี้เนี่ยเป็นความท้าทายอันดับหนึ่งนะครับเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของผู้นำโลกทั่วประเทศซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วยคนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่30ควรที่จะมีความใส่ใจและมีนโยบายที่สำคัญที่จะสู้กับเรื่องนี้ให้ได้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงหรือเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจอย่างเรามาอยู่กันที่ปากคลองรังสิตตำบลบ้านใหม่ปทุมธานีนะครับ เป็นการแถลงนโยบายสิ่งแวดล้อมเชิงสัญลักษณ์นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ก็คงแปลกใจว่าปกติแล้วไม่เคยเห็นการแถลงในเชิงลักษณะสัญลักษณ์แบบนี้มาก่อนมาฉลองที่สภาปิดเมื่อวานหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเป็นการแถลงเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับนโยบายสิ่งแวดล้อมของพรรคก้าวไกลที่ต้องเริ่มต้นด้วยการยกเครดิตนะครับยกเครดิตให้กับรัฐมนตรีต่างประเทศตูวาลูนะครับเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศท่านหนึ่งที่ใช้การแถลงเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ในการประชุม COP26 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้แรงกระเพื่อมได้ความสนใจแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าใจว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่รุนแรงและต้องมีการได้รับการแก้ไขอย่าง เหมาะสมแล้วก็ทันท่วงทีประชาชนที่อยู่รอบนี้เป็นปัญหาใกล้ตัวนะครับเป็นปัญหาที่มีผลกระทบกับคนที่เป็นพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่อยู่กับพื้นที่เป็นเรื่องที่ไกลตัวก็คือสาเหตุเป็นเรื่องที่ไกลตัวก็คือห่างไกลจากทำเนียบรัฐบาลห่างไกลจากสภาผู้แทนราษฎรนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมทางอากาศทางน้ำหรือว่าเป็นปัญหาภัยพิบัติต่างๆเนี่ยคนที่อยู่ใน อำนาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวเขานะครับแล้วก็คนที่ได้รับผลกระทบเป็นพี่น้องประชาชนรายได้น้อยเป็นพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ตรงนี้อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจกันนะครับ ประเด็นที่3ก็คือเรื่อง เกี่ยวกับการแก้ปัญหาเนี่ยที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการรณรงค์ครับ ทุกอย่างจะบอกว่าเริ่มต้นที่ตัวเรา เริ่มต้นที่ตัวประชาชน แต่สิ่งที่จะแก้ไขปัญหาแบบนี้ได้ในระดับประเทศต้องมีนโยบายที่เป็นนโยบายทั้งเชิงรับนะครับรับถึงผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติ และเป็นนโยบายที่เป็นเชิงรุกในการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุต่างๆ ซึ่งผมจะลงรายละเอียดต่อไป ถ้าเข้าใจกันว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องว่าขอให้ประชาชนช่วย ขอให้ประชาชนรีไซเคิลขอให้ประชาชนทิ้งขยะให้ถูกต้อง แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสาธารณะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐประศาสนศาสตร์ที่จะต้องมีนโยบายที่มีความจำเป็นในการแก้ไขปัญหานะครับ
เรือมา
ภาคเกษตรไทยเสียหายทั้งหมด 3 ล้านล้านบาทครับ ผลิตข้าวจะได้น้อยลง 13%มันจะลดลง 21%อ้อยจะลดลง 35%เพราะฉะนั้น ผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศด้วย ถ้าคนที่นโยบายของเราก็คือระบบเตือนภัยส่วนรวมไม่ใช่ส่วนกลาง ที่ผ่านมาก็คือรัฐส่วนกลางเป็นคนคิดว่าจะใช้ระบบเตือนภัยแบบไหนในพื้นที่แบบไหน เราคิดว่าต้องมีส่วนร่วมของประชาชนครับ เราใช้นโยบายที่ชื่อว่าระบบเตือนภัยชุมชนที่มาจากส่วนรวม แล้วก็ไม่ได้มาจากส่วนกลาง เราคิดว่าการประกาศเขต
หลายเฉดเหลือเกิน
ก็ต้องเรียนกับพี่น้องไปทาง Facebook Live ตอนนี้นะครับว่าเรามีนโยบายเหล่านี้แน่นอน แล้วก็ครบถ้วนนะครับ แต่ว่าคงจะไม่ใช้เวลาในการพูดถึงนโยบายตอนนี้นะครับ สรุปก็คือตอนนี้นโยบายที่ใช้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็จะมีเชิงรุกแล้วก็เชิงรับ เชิงรุก 5 ข้อ เชิงรับ 5 ข้อ ในเชิงรุกก็จะมีเรื่องของการลดแก๊สแล้วก็เรื่องของการดูดแก๊สส่วนเรื่องของรายละเอียดที่ผมพูดทั้งหมดเดี๋ยวจะให้ทางทีมฝ่ายสื่อของพรรคนะครับลงใน Facebook ด้วย แล้วก็ส่ง press release ให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยต้องขออภัยที่ใช้เวลานานเกินไปครับพอดีปลาเลิกตอดก็เลยอยู่ได้นานหน่อย ครับต้องขอขอบ
9,000แต่ของป้านี่ได้9,000เพราะว่าเราถ่ายรูปไปแล้วก็มีเอกสาร
ได้ครบตามที่
ได้ครบได้ครบ
ทีนี้ว่าคุณป้านับ
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาขอเยียวยา
ใช่
17 ธันวา
ใช่ใช่
แต่ธันวานั้นก็ยังไม่แห้งอย่างนี้
ยังไม่แห้งแบบนี้แค่เอาสะพานลงเฉยๆ
นี่กุมภา ไม่เอา